เรื่องของคลิปวิดีโอในโลกออนไลน์วันนี้ไปดูคลิปที่เกี่ยวเรื่องกับการจราจรนะครับเป็นคลิปที่มีการแชร์ผ่านเพจ YouLike แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่า รถก็รถหรูทำไมไม่รักษากฎจราจรเลย ไปดูฮะว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ออยตอนนี้ชนกลวยแหกเข้าไปเต็มๆเลยนะ ถูกต้อง3-4 ตัวแหกเข้าไปหมดเลย ส่งไปเลยครับ มีตลอว่าขอนำหนุนด้วย
นี่คือคลิปที่ว่านี้แหละฮะ คือลักษณะว่ามันจะเป็นช่องทางทางด่วน แล้วตำรวจเขาก็มีการเอากรวยมาตั้งเอาไว้เพื่อที่จะให้รถเนี่ยวิ่งไปตามเส้นทางเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการจราจร กลับกลายเป็นว่ารถยนต์เอาผาดยี่ห้อหรูเลยนะครับและป้ายแดงด้วย
เขาไม่ฟังเขาแหกเข้ามาเลยชน
ขับเข้ามาไม่สนกรวยที่เขาตั้งเอาไว้แต่อย่างใด
ล้มเกือบ10 ตัว
ขับชนแบบไม่สนใจบริเวณนั้น
ติดอยู่
จะได้ยินเสียงทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาวอกำลังเรียกเจ้าหน้าที่มาเพื่อจะมาจัดการกับรถคันนี้นะฮะ แล้วก็ทำเฉยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อยู่ๆนึกจะตัดเส้นทางนี่ฮะ
ออยตอนนี้ชนกลวย
กรวยก็ขวางอยู่ข้างหน้าแล้วก็ขับมาดื้อๆแบบนี้เลย
แหกเข้าไปเต็มๆเลยนะ
แบบนี้ก็มีนะฮะดูสิฮะคือลักษณะว่ารถเขาจะบังคับให้ตรงมาทางนี้นะฮะวิ่งเข้าหาจอของคุณผู้ชมนี่แหละ
ถูกต้อง 3-4 ตัวแหกเข้าไปหมดเลย
แล้วคันนี้อยู่ๆก็หักเข้ามา
ส่งไปเลยครับ
ไอ้คันหลังจะตามด้วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้เปิดไฟเลี้ยวด้วยเจ้าหน้าที่เขาไล่ออกไปเลยแต่คำถามก็คือคันนี้มายังไงฮะ
มีตลอว่าขอนำหนุนด้วย
กรวยก็ตั้งเอาไว้แล้วช่องก็ไม่มี เบียดเข้าแซงแล้วก็ขับเข็นกรวยไปแบบนี้เลย โอ้แบบนี้ก็มีนะฮะคนสมัยนี้ เขาบอกไอ้ที่รถติดกันส่วนหนึ่งก็เพราะแบบนี้แหละฮะพอไม่เคารพกฎจราจรเข้าสักคันหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็กระทบคนอื่นที่เขากำลังทำหน้าที่อย่างถูกต้องเคารพกฎจราจรอยู่นะครับ